เรื่องต่อไปเลยดีกว่านะครับถ้าถามว่า20 บาทสมัยนี้เนี่ยมีค่าไหม
มีค่าอยู่นะยังไงก็ถือว่าเป็นเงิน
ยังไงก็มีค่าเงินทุกบาททุกสตางค์
เอารู้ได้ไงว่ามีค่าเพราะนี่เป็นข่าวเลยนะมีค่ากันตายนะ
โอ้โห
คือฆ่ากันแบบฆาตกรรมนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่าคอควายนี่ค่า
ฮะอันนี้เป็นฆาตกรรม
ค่ะ
คอละคังเลยนะฮะ
ใช่
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
ครับเป็น เหตุฆาตกรรมกันนะครับต้องบอกว่าเป็นเพื่อนกันแท้ๆด้วยนะครับเป็นรปภ.อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละคุณผู้ชมฮะแต่คือมีปากเสียงเรื่องยืมเงินเพียงแค่20
ครับ
บาทนะครับถึงขั้นฆ่ากันตายเลยทีเดียวนะครับตำรวจนี่ไปตามจับมาได้นะครับอันนี้เป็นภาพที่ตอนที่เกิดเหตุนะครับถือไม้มาเนี่ยไปตีเพื่อนที่เป็นรปภ.ด้วยกันนะครับแล้วก็ใช้มีดแทงด้วยมีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ1คนล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ทางพลตำรวจโทศานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาแถลงข่าวนะครับจับคนร้ายได้แล้ว3คนด้วยกันมีนายอนัตตนันนะครับอุชกันนายทรงเกียรติอุชกันนะครับแล้วก็นายจักรพงษ์ปัญโยทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพระโขนงก็ไปตรวจยึดนะครับมีทั้งอาวุธมีดและก็รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในวันเกิดเหตุด้วยคือย้อนไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 25 มกราคมผู้ต้องหาทั้ง3คนนะครับเขาก็เป็นรปภ.แล้วฮะอยู่หมู่บ้านเดียวกันปรากฏว่าไปรุมทำร้ายนะครับ
ค่ะ
เพื่อนที่เป็นรปภ.ด้วยกันนะครับคือนายอาจบ่า
อักบา
ดาโอะนะครับตนได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็ก่อเหตุเนี่ยใช้มีดแทงไปที่หลังของเพื่อนรปภ.อีก1คนนะครับคือนายอุสมานเละนิจนเสียชีวิตนะครับอันนี้เป็นช่วงที่เกิดเหตุนะฮะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆกรณีนี้นายอักบาเนี่ยเป็นหัวหน้าของนายอนัตตนัน
ครับ ครับ
นะครับ ก็ไปยืมเงิน นายอนัตตนันเนี่ยไปยืมเงินนายอักบาซึ่งเป็นหัวหน้าคนงานนะครับว่าเนี่ยอยากจะไปซื้อเหนียวไก่
ไปซื้อข้าวทานหน่อย
ไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างปรากฏว่าก็จะให้นายอักบาก็ให้ไป100
ค่ะ อืม
บาทปรากฏว่านายอนัตตนันเนี่ยไปซื้อกลับมาในราคา40
ครับ
บาทก็เอาเงินทอน60 บาทไปให้ปรากฏว่าถูกนายอักบาด่าสาดเสียเทเสียเลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยบอกว่าให้เอาเหนียวไก่เนี่ยไปคืนที่ร้านแล้วก็เอาเงิน20
อืม
บาทเนี่ยมาคืนเขาด้วย
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆก็ให้ยืม20 บาทไม่ใช่ให้ยืม40 บาท
ใช้เกินไป
อ๋อ ใช้เกินไป
ใช้เกินไปแค่นั้นแหละหลังจากนั้นนายอนัตตนันก็ไปชวนนายทรงเกียรติกับนายจักรพงศ์แล้วก็กลับมาเล่นงานหัวหน้าแล้วก็รวมทั้งเพื่อนร่วมงานอีกหนึ่งท่านด้วยกันนะครับ
อืม
ค่ะ
เห็นไหม
สาเหตุเพียงแค่เงิน20 บาทนะ
แล้วก็หลังจากที่พลตำรวจโทศานิตมหาถาวรเนี่ยได้สอบสวนก็ปรากฏว่า
ครับ
ผู้ที่ลงมือก็บอกว่าที่กระทำไปเพราะว่าโมโหหิว
ค่ะ อ๋อ อาจจะมีเรื่องของความโมโห
ค่ะ
เคยไหมล่ะ
อารมณ์โกรธด่าทอเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
โกรธแค้น
แต่คือสุดท้ายคนที่ทำคุณผู้ชมก็โดนแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันทำร้ายผู้อื่นค่ะ
ครับ จะแค่ความหิวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ มีสตินะต้องบอกว่าลายนี้เนี่ยมีสติถึงขนาดไปชวนเพื่อนที่อยู่ที่พักแล้วก็กลับมาทำร้ายพร้อม
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งอาวุธด้วย
โอ้นี่แสดงว่าโมโหมากนะเนี่ย
ค่ะ
แต่ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบแล้วก็ไม่ถูกต้องด้วย
ครับ
นะครับ